ไอแพ้ไหมคะ
อะไรเหรอ
อ้าวข้อนี้ถ้าเธอช่วยกันตอบ มันจะเป็นข้อสุดท้าย
Yes
นะครับ
เอาไม่ใช่
เอากิโลเมตรนี่หว่าไม่ใช่
กูหมาเดี๋ยวมองไปอย่างอื่น
กิโลกรัม
<laughs>
อ้าววิธีทำ
Yes น้อย
มา 3-4 ข้อเลยนะวันนี้
มาเลยเขียนเลยจะได้หมด
วิธีทำ
นั่นไง
เธอต้องวิเคราะห์ก่อนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไอ้บรรทัดที่เป็นมาตราส่วนเนี่ยมาเขียนเป็นบรรทัดแรก
ยาวจริง ยาวจริงค่ะยาวจริงจริง
นะครับ เอามาเขียนแต่ไม่ใช่ตะพื้นตะเพอฟัง แต่ไม่ใช่ตะพื้นตะเพอเอา รู้จักตะพื้นตะพือไหม
รู้จักรู้จักครับ
คือเห็นอะไรปุ๊บก็ใส่แหลกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้คิดเลยอ่ะเรียกว่าตะพื้นตะพือ
ยาวจริงเอาให้เติมกองไก่
ไม่ได้เอามาเขียนมั่วเห็นว่า1 เซนติเมตรต่อ15 กิโลเมตรก็มาเขียนอย่างนั้นไม่ใช่วิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งที่โจทย์เขาถามเนี่ยมันยาวจริงหรือยาวปลอม
ยาวปลอมยาวปลอม
ยาวปลอมใช่ไหม
แต่ปลอมต้องไว้ข้างล่างนี่
เออมันปลอมมันเป็นของปลอมที่เขาถามนะ และอันนี้มันก็เป็นอะไร
ของจริง
ของจริงเขียนไว้จริง
อันนี้ยังเขียนได้จริงได้
และเอาตรงนี้วิเคราะห์ก่อนว่ามันจริงหรือปลอม
ปลอม
อย่างเงี้ยมันเป็นไง
ไอ้ปลอม
อันนี้ปลอม
เย้
คือยาวปลอม1 เซนติเมตรกับยาวจริง
อ้าวจริง
ยาวจริง
มีเยอะว่ะ
15 นะครับ
กิโลเมตร
สิ่งที่โจทย์เขาถามมันเป็นปลอมไง
ต้องเอาปลอมมาข้างหลัง
ต้องเอาปลอมไว้ซ้ายมือ ปลอมไว้ซ้ายมือ เขาถามเอาปลอมไว้ซ้ายมือ นะครับไว้ซ้ายมือ เนี่ยวิเคราะห์ก่อนเนี่ยไว้ซ้ายมือ นี้เธอก็นี่คือซ้ายนี่ขวา <coughs> ถูกไหมเนี่ย
โอ้ค่ะ
เอาปลอมไว้ซ้ายมือถูกไหม
ซ้ายมือถึง
อันนี้มันเป็นจริงก่อนนะนักเรียนครับจะขึ้นด้วยอะไรเนี่ย สิ่งที่โจทย์เขาถามมันคือด้านขวามืออันนี้ขออนุญาตผิดนะไม่ใช่ มันต้องเป็นด้านขวามือนะ
ต้องไว้ข้างหลังไง
ก็ตั้งว่าสิ่งที่โจทย์เขาให้มา เธอจะตั้งเอาปลอมเลือดจริงไว้ซ้ายไว้ขวา
เอาปลอมไว้ขวา จริงไว้ซ้าย
ดูนะ เอาปลอมไว้ขวา ถูกไหมเธอต้องกลับอันเนี้ยเพราะนั้นต้นเริ่มต้นด้วยอะไร ยาวจริง
ยาวจริง
ยาวจริง15 กิโลเมตร
ยาปลอม
ยาวปลอม
1 เซน
หรือเขียนว่ายาวปลอมมันจะ ไม่โอเคว่ะในมาตราส่วนอะ
ไม่ชอบอ่ะ
ในมาตราส่วนจะเป็น1 เซนติเมตร เนี่ย
จดเลยนะ
นี่ก็ได้
อย่าเพิ่ง
ถ้าเราตั้งต้นถูกอ่ะมันก็จะไปถูก
ควรจดเข้า จุดดีหลังตอง
แรงมาก แต่
เซ็นกระเป๋ามึงนะ
ฝั่งเดียวกันมันต้องเหมือนกันเป็นประเภทเดียวกัน
เห็นยัง
ตะโกน
เห็นยังเซน เซนเห็นยัง
รู้เลยรู้เลย
อ้าวเขียนต่อนะ
เซน
ทีนี้เขาเขียนยาวจริง
อีจ้า นี่
ก็คือไม่แฝงแค่ถึงอ่ะ
รู้แหละ
อะไรเนี่ยฟิล์ม
เคยดูถึงตัวนั้นนะ
ยาวจริงใส่เลขอะไรนะ
สายเลข
ต้องเอาสิ่งที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้กูบอกว่าเอาไว้ซ้ายไว้ขวาเนี่ยไม่ใช่ดูตรงนี้นะให้ดูตรงสิ่งที่มีตรงนี้นะครับยาวจริงใส่เลข45กิโลเมตร ในมาตราส่วนจะเป็น อ้าวก็ใส่ได้เลยครับกี่เซนติเมตรก็ว่าไป
ได้แล้ว
เอาขวา หารข้างล่าง ส่วนข้างล่าง แล้วคูณ เอาขวาหารซ้ายนะครับแล้วก็คูณ ข้างล่าง คูณ45แล้วก็คำนวณ
เสร็จแล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่
ได้3
ได้3พอดีเป๊ะ15 3 45ก็ตอบในแผนผังจะยาว เซนติเมตร ส่วนใหญ่ต้องคำตอบนะก็เขียนเต็มๆให้เขาหน่อยนะ ไม่ต้องย่อเป็นซม ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งมันก็ง่ายนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ตัดไปเลยไม่ต้องเลข15ก็ได้15 1 15
5 2 3 4
15 4 15 3 4 5เป๊ะเลยนี้1 1นี่3ก็เหลือ3เซนติเมตร
แล้ว
เสร็จแล้ว
ควรจะรีบกลับไปตัก